ตอนที่สามสิบเจ็ด ณ สวนม่วง ตอนเช้า อืม เอ๊ะ คนหายไปไหนล่ะ หรือว่าฉันฝันไปเหรอ เมื่อคืน องค์ชาย เขามาจริงๆเหรอ นั่นมัน ปล่อยวางสิ่งที่ควรปล่อยอาจมีความสุขมากขึ้น ที่แท้ก็ไม่ใช่ฝัน เขามาที่นี่จริงๆ ผู้ชายที่ยโสโอหังคนนั้นมีบางครั้งที่เขาหลงทาง เห็นเขาเป็นแบบนั้นฉันก็ทุกข์ใจอยู่บ้าง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ฉันพูดบ้าอะไรเนี่ย เขาไปตั้งแต่เมื่อไหร่น่ะ เขาไม่ได้ทำอะไรฉันใช่ไหม ณ ห้องหนังสือ เฮ้อ เขาไม่ได้นอนอย่างสงบเช่นนี้มานานแล้ว อ้อมแขนของนางทำให้ข้านึกถึงอ้อมแขนของท่านแม่เมื่อตอนที่ข้ายังเด็ก มันสบายและอบอุ่นมาก ทำให้รู้สึกอะไรอาวรณ์ ไม่ได้ เฉียวโม่เฉิน เจ้าต้องมีสติ อย่าหลงกลนางเด็ดขาด เมิ่งเฉียวเฉียว เป็นน้องสาวของศัตรูเจ้า จะเปรียบเทียบกับท่านแม่ได้เช่นใด เฮ้อ นางทั้งโง่ทั้งดื้อรั้น เขาต้องเมาและเวียนหัวมากแน่ๆ ถึงได้เห็นภาพลวงตาเช่นนั้น องค์ชาย ทำไมท่านเสด็จมาที่ห้องหนังสือแต่เช้าเลยเพคะ หืม เมื่อคืนหม่อมฉันรอท่านทั้งคืนเลย <coughs> เมื่อคืนข้ายุ่งมาก ดึกมากแล้วไม่ได้กลับจวน ดังนั้นจึงมาพักผ่อนที่นี่ ทำไม รอมาทั้งคืนจนรู้สึกน้อยใจหรือ แต่แต่หม่อมฉันได้ยินว่าเมื่อเช้าองค์ชายเสด็จออกจากจนจากสวนม่วง อ๋อ งั้นหรือ ความหมายของเจ้า คือมาตั้งคำถามกับข้าหรือ เออหม่อมหม่อมฉันมิกล้า องค์ชายโปรดเย็นพระทัยเพคะ ซิงซิง ข้าชอบผู้หญิงที่มีเหตุผลมาตลอด เรื่องนี้เจ้าต้องจำไว้ หม่อมฉันเข้าใจเพคะ หม่อมฉันเป็นห่วงองค์ชายมากเกินไป หม่อมฉันกลัวว่าองค์ชายจะเสด็จมาตอนกลางดึก จึงไม่กล้านอนทั้งคืน องค์ชายทอดพระเนตรสิเพคะ รอยคล้ำใต้ตานี้ไม่สามารถปกปิดได้ เป็นไปได้เช่นไร ในสายตาของข้า ชินชินงดงามที่สุดเสมอ ไปเถอะ ข้าจะพาเจ้าไปทานมื้อเช้า ห้องทานอาหาร องค์ชายทรงยุ่งมาก จะต้องพักผ่อนไม่เต็มที่แน่นอน เสวยข้าวต้มก่อนนะเพคะ อืม ทำไมพระชายายังไม่มา พระชายา ทำไมถึงเรียกเมิ่งเฉียวเฉียวว่าพระชายาเร็วขนาดนี้ได้ล่ะ เรียนองค์ชายพระชายาตรัสว่าต่อไปจะไม่มาเสวยอาหารที่นี่แล้วเพคะ ต่อไปไม่มาแล้ว หมายความว่าอะไร พระชายาทรงพาสาวใช้ที่ไปที่ครัวแต่เช้า ทำข้าวก๋วยเตี๋ยว เม็ดพืชและน้ำมัน ตรัสว่าต่อไปจะเริ่มทำอาหารกันเองในครัวเล็กๆส่วนตัวในสวนม่วง ดังนั้นจะไม่มาเสวยอาหารที่นี่แล้วเพคะ ทำอาหารกินเองหรือ ข้าก็อยากดูว่านางจะทำอะไรได้